สำหรับใครที่อยากจะเป็นนักแข่งนะครับผมไม่รู้ว่าต้องเริ่มเรียนยังไงทักษะการใช้อะไรยังไงเนี่ยคลิปนี้มีคำตอบนะครับผม
ยกลึกลึกเฉยๆคำว่าลึกก็คือไปให้มันใกล้ๆโค้งอีกหน่อยใกล้ๆมุมเลี้ยวอีกนิดนึง แล้วเราจะเรียนรู้การเปิดลายได้เอง
ทำความเร็วตรงเนี้ยมาให้ได้เร็วกว่าเดิมหนึ่งนาที
อาจจะยังทำไม่ดีตรงเรื่องการเปิดคันเร่ง ความที่ว่ามันร่างกายตัวเองไม่ฟิต
ถึงจุดเร่งให้เร่งไม่ใช่มาเน้นแค่ศอกอย่างเดียว
กราบสวัสดีปู่ย่าตายายทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POMXD นะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นการพูดถึงเหตุการณ์ที่เราไปฝึกซ้อมที่โรงเรียน AVRP Racing Training นะครับผมที่เชียงใหม่ ในส่วนของวันแรกเนี่ยเราเดินทางไปที่เชียงใหม่โดยเครื่องบินนะครับผมเรานั่งเครื่องไปนะครับทำไมต้องนั่งเครื่องไปหรอ ในส่วนของคอร์สเรียนเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยมีรถรับส่งนะครับผมแล้วคือผมเป็นโรงเรียนในคอร์สเอ่อ professional นะครับผมเป็นการเรียนสามวันนะครับผมสามวันก็เราสามารถนั่งเครื่องไปแล้วสามารถนั่งรถต่อเข้าห้องพักได้เลยนะครับผมการใช้ชีวิตของเราก็ไม่ยากคือเรื่องกินอ่ะสะดวกไม่จำเป็นต้องมีรถนะผมถ้าถ้าคุณมาเรียนไม่คือไม่จำเป็นต้องมีรถเลยนะครับโรงแรมที่เราพักเนี่ยเป็นโรงแรมที่ชื่อว่า Hop Inn นะครับผมถ้าใครสายเที่ยวเนี่ยจะรู้จักโรงแรมนี้ค่อนข้างดีนะครับผม Wi-Fi ก็ค่อนข้างแรงนะครับผมผมอัพคลิปอัพอะไรก็ปื๊ดป๊าดสลัดแป๊ดนะครับน้องๆถือว่าโอเคเลย ในการเริ่มซ้อมวันที่หนึ่งนะครับผมก็คุณครูก็จะให้เราไปออกกำลังกายนะครับผมคุณเอ๋อต้องบอกก่อนว่าอ่าจะมารับตอนเก้าโมงนะครับผมหลังจากเก้าโมงก็เราจะไปกันที่ Speed Gym นะครับผมไปก็คือเราจะไปเหมือนการทดสอบร่างกายนะครับผมและเป็นการเรียนรู้เราจะต้องเอาทักษะที่คุณครูสอนที่ยิมเนี่ยมาซ้อมเองที่บ้านนะครับผมแต่ละท่าทางก็คือมันจะเป็นในส่วนของการบริหารกล้ามเนื้อที่ใช้ในการ control รถและในการแข่งขันนะครับผมซึ่งตรงนี้สำคัญนะครับผมไม่ว่าคุณจะทักษะดีขนาดไหนถ้าร่างกายคุณไม่ไหวก็เท่านั้นนะครับการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับนักกีฬามากๆนะครับผมถ้าใครจะจริงจังทางด้านกีฬามอเตอร์สปอร์ตแนะนำเลยครับผมเราต้องฝึกทักษะควบคู่ไปกับร่างกายนะครับผมถ้าสองอย่างนี้ไปด้วยกันได้ผมบอกเลยว่าก็เทพเลยครับผมที่สุดเลยก็ในส่วนของช่วงเช้านะครับผมก็เก้าโมงถึงเที่ยงก็เป็นการอยู่ที่ยิมนะครับผมเขาจะสอนอ่าต่างๆนะครับแล้วในส่วนของช่วงเที่ยงเนี่ยเราก็จะไปรับประทานอาหารที่ร้านที่คุณครูเตรียมไว้นั่นคือร้านของพี่กุ้งนะครับผม ก็คือแฟนของอาจารย์เรานั่นเองนะครับผมอาจารย์ของเรามีอาจารย์เอวรพงษ์มาลาหัวหรือชื่อเล่นชื่อว่าอาจารย์เอนะครับผมแล้วก็อาจารย์ท่านหนึ่งชื่อว่าชานนท์อินตะนะครับผมหรือเรียกชื่อเล่นเขาว่าอาเรียงนะครับผมต่อไปในเป็นส่วนของช่วงบ่ายนะครับผมช่วงบ่ายเราจะได้เริ่มจับรถแล้วนะครับเริ่มจับรถรถที่เราใช้เนี่ยก็คือเป็นรถ แซด หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมเป็นการฝึกทบทวน basic ต่างๆนะครับผมก็คือเป็นการเรียน basic พื้นฐานก็คือน่าจะแต่งตัวเบรก change เกียร์ apex เร่งนะครับผมนะยังจำได้น่าจะใช่เออน่าน่าจะใช่นะผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจารย์ดูคลิปนี้ตีตูดแน่ๆเลย <laughs> ฝึกในการ control รถนะครับผมช่วงวันแรกจะเป็นในการเรื่องของการออกตัวนะครับผมการ take off นะครับผมก็เอ่อสอนออกตัวนะครับผมรอบที่เราใช้เครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็เป็นการฝึกในเรื่องของเบรกเบรกแล้วก็เป็นการเบรกที่แบบว่าเหมือนเรา power slide อ่ะคือที่แบบมาแล้วก็แบบเบรกแล้วก็แบบรถแบบ drift เข้าโค้งอ่ะอ่าใครอยากทำอย่างนั้นได้ที่ AVRP RacingTraining เนี่ยคือไม่ไม่ได้สอนเป็นทางนี้โดยเฉพาะแต่หมายถึงว่ามันเป็นเทคนิคนะครับผมที่เราจะเอาไปใช้ในการแข่งขันนะครับผมคือมันมันใช้ได้นะครับมันก็มันฝึกในการฝึกในช่วงช่วงวันแรกนะครับผม
ตำแหน่งขาเนี่ยพี่จะได้ฝึกอย่างหนึ่งคือเวลาเราขี่สนามใหญ่เนี่ย ขาข้างขวาเนี่ย เราต้องจิกใช่ไหม ธรรมชาติของแข่งรถอะแต่ว่าเนี่ยพี่จะได้ฝึกแบบการวางขาอย่างนี้ อืม
อ๋อ
ใช่สังเกตไหมเนี่ยเขาจะแบบทำไมทำไมเขาเลี้ยวขวาทำไมถึงใช้เบรกหลังได้ เนี่ยแหละพี่เขาจะวางขาประมาณนี้ อ่าฮะ ต้องไล่มาพร้อมกัน
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ก็อัปเดตต่อเนื่องจากเมื่อวานหน่อยเมื่อวานจากที่เราได้ ออกกำลังกายแล้วผมแล้วก็ได้ลงซ้อมในเรื่องของการ power slide เข้าโค้งนะ ผลของวันนี้ก็คือ ทั้งตัวปวดหมดเลย
ในส่วนของวันที่สองนะครับผมก็เป็นการทบทวนการเรียนการสอนจากวันแรกนะครับผมในช่วงของช่วงเช้านะครับผมอ่าแล้วในช่วงของช่วงบ่ายนะผมก็จะเป็นการจับในรุ่นรถของ เอ็น เอส เอฟ ร้อยนะครับผมทีเนี้ยมันจะเป็นการฝึกทักษะที่เป็นคลาสแบบ professional ขึ้นมาแล้วตรงที่ว่าเราต้องเริ่มเอาเข่าถูพื้นศอกถูพื้นนะครับผมอาจารย์เขาก็จะสอนให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะจากที่เราไม่เคยทำได้ อาจารย์ก็จะสอนให้เราทำได้นะครับผมในส่วนของศอกเช็ดพื้นเนี่ยคือแบบมันเป็นอะไรจากฟังกันจากคำพูดเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่ยากนะแต่ถ้าเราไปเรียนนะคือยังไงคุณก็ต้องทำได้ไม่ว่าคุณจะดื้อหรือว่าคุณจะไม่มีความสามารถแค่ไหนยังไงคุณทำได้อย่างผมเนี่ยผมยังตั้งอคติกับตัวเองเลยว่ายังไงผมก็ทำไม่ได้นะอยู่ๆแบบผมก็แบบศอกถูพื้นเฉยเลยนะคือผมจะบอกว่ามันมันทำได้นะครับผม
โดยรวมอ่ะฝั่งซ้ายเนี่ยโอเค แต่คือเราต้องเข้าไปใกล้โค้งตรงนี้หน่อยนึงเพราะว่าตอนเนี้ยมันเหมือนว่าวงเลี้ยวเป็นแบบนี้เราแอดแล้วก็หยุดตรงนี้แต่เราต้องการแอดอยู่ตรงนี้ โอเคให้มันหันหัวกลับมาพูดถึงแค่ให้ยกลึกลึกเฉยๆคำว่าลึกก็คือไปให้มันใกล้ๆโค้งอีกหน่อยใกล้ๆมุมเลี้ยวอีกนิดนึง แล้วเราจะเรียนรู้การเปิดลายได้เองเพราะว่าถ้าเราลึกเกินไป เราจะต้องบานออกจากโค้ง แต่ถ้าเราเข้าโค้งได้พอดีเราจะเลี้ยวโค้งพอดีแสดงว่าตรงนั้นน่ะโอเคแล้วการเปิดลาย
แล้วก็ในส่วนของวันที่สามนะครับผมก็จะเป็นการทบทวนเหมือนเดิมคือต้องบอกกันว่าทำไมถึงต้องทบทวนทุกวันเลยก็คือการที่เราขี่รถในสนามเนี่ยมันก็คือการที่เราเอาเบสิกเนี่ยแหละมาใช้ในสนามนะครับผม ในส่วนวันที่สามก็จะเป็นการในเรื่องของ racing line นะครับผมในเรื่องของการขี่รถที่แบบว่าการสายตาในการมองนะครับผมท่าทางที่อาจารย์เขาจะสอนนะครับผมว่าให้ทำยังไงให้ถูกวิธีคือเขาจะทำทำให้เราเคยชินกับท่าทางที่เราได้ทำไปนะครับผมนี่นี่ก็ในส่วนวันที่สามแล้วก็จะมีได้จับรถอ่ะเป็น ซี อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบด้วยนะครับผมก็คือมีปะปนเข้ามาบ้างนะครับผมในส่วนวันที่สามมีอะไรอีกอ่ะก็หมดแล้วล่ะแต่การที่ผมพูดมันดูมันสั้นนะแต่จริงๆรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมเยอะเยอะมากๆแล้วเป็นรายละเอียดที่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางทีผมก็จำมาไม่หมดอ่ะเพราะมันผ่านมาน่าจะสองอาทิตย์แล้วล่ะนะครับในส่วนวันที่สามก็ไม่มีอะไรก็เป็นการขับขี่ก็อาจจะมีอาจารย์ลงมาขี่ด้วยนะครับผมมาช่วยแบบขี่กดดันเราขี่ดูท่าทางเรานะครับผม
ต้องนั่งรอทั้งวันเลยเหรอครับน้องๆร้อนมากๆจริงๆแต่ผมก็อยู่ได้ครับ
ทำความเร็วตรงเนี้ยมาให้ได้เร็วกว่าเดิม อีกหนึ่งนาที
อาจจะยังทำไม่ดีตรงเรื่องการปิดเปิดคันเร่ง
ได้
ความที่ว่ามันอาจจะเมื่อยล้าหรือว่าอะไรต่างๆหรือความไม่ถนัดผมจะรู้สึกว่า พอไปหลายๆรอบเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายตัวเองไม่ฟิต แล้วระบบมันสั่งการแบบว่า ติดบ้างไม่ติดบ้างใช่
ขาลงนะ แต่ผมว่าผมชื่นชมเรื่องเบรกนะ
อืม
สไลด์อ่ะคือว่า คนอื่นเนี่ยมาแบบว่า ผิดพลาดเยอะนะครับ แต่พี่ถือว่าผิดพลาดน้อย ไม่ล้มเลย อ่าอันนี้ชื่นชมไม่ล้มเลย
เย้
ไม่ล้มเลย
ก็หมดแล้วล่ะนะครับหมดแล้วล่ะจากที่พูดไปก็ค่อนข้างที่จะเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเป็นสิบนาทีแล้วก็หมดแล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เป็นคลิปอ่าพูดถึงอ่าโรงเรียนที่ผมไปเรียนมานะครับผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่อยากอ่าขี่รถประเภทนี้แล้วมีรถอยู่แต่อยากขี่ในสนามแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงผมแนะนำให้คุณไปที่โรงเรียน AVRP RacingTraining นะครับผมผมบอกเลยว่าคุณกลับมาเนี่ยคุณ จะเอาไปสามารถเอาไปใช้ในสนามได้แบบว่าเก่งเลยอ่ะคุณจะกลายเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งคุณจะเป็นคนที่ขี่รถสนุกเลยนะผมนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงขี่รถมายังไงผมบอกเลยว่ามันจบที่นี่แน่นอนนะครับผมอ่ะก็ไปแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมช่อง POMXD นะครับผมผมจะทำคลิปแนวเนี้ยไปให้เยอะๆเลยแนวแนวนี้เลยนะครับผมจะทำให้แบบเยอะๆเลยแล้วกันนะผมเป็นแนวสนามนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์อาจารย์สองคนแล้วก็เพจเอ่อ AVRP Racing Training นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง description นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากไปเรียนนะกดเข้าไปดูได้นะครับผมก็เป็นโรงเรียนที่ฝึกสอนโปรเลยนะครับผมก็โอเคไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ